ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เฟอร์กูสันปลื้มแมนยูเสริมทัพตรงจุดชี้สัญญาณทีมกำลังดีวันดีคืน เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชมทีมงานการเสริมทัพของปีศาจแดงที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากมีฤดูกาลที่น่าผิดหวังในซีซั่นก่อนแมนยูไนเต็ดก็ดึงแข้งระดับที่พร้อมลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ทันทีมาร่วมทัพ 4 คนประกอบด้วยไบรอัน เอมเบอโม มาทุตคุนย่า เซนเนอร์ลาเมน และเบนจามิน เชสโก โดยช่วงที่ผ่านมาเอมเบอโมกับลาเมนเล่นได้โดดเด่นเป็นพิเศษ หลังโดนสื่อถามว่าเขาพอใจกับฟอร์มในพักหลังของแมนยูไนเต็ดหรือไม่แล้วนั้น เฟอร์กูสันก็ตอบว่าพวกเขาทำการเสริมทัพได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม เขาเพิ่งลงเล่นไปเพียง 3 หรือ 4 นัดเท่านั้น แต่เขาดูดีเลยทีเดียว แน่นอนมันยังมีเอมเบอโมกับคุนย่าที่พวกเขาดึงมาจากวูฟและเบรนท์ฟอร์ดด้วยผมหวังว่าผู้จัดการทีมจะประสบความสำเร็จนิดหน่อย เพราะที่ยูไนเต็ดคุณจำเป็นต้องประสบความสำเร็จถึงจะยังอยู่ในตำแหน่งได้ แต่ตอนนี้สัญญาณหลายอย่างก็ดูดีขึ้น ผมคิดว่าสำหรับทีมระดับยูไนเต็ดการเก็บชัยชนะได้ติดๆกันมันควรจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอ แต่พวกเขาก็กำลังเจอกับวัฏจักรของการปรับปรุงที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมาก ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็กำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ดี คาซิเมโร่มีแนวโน้มว่าจะไม่ยอมรับสัญญาฉบับใหม่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีการปรับลดค่าเหนื่อยลงอย่างมาก ทำให้ปีศาจแดงเริ่มมองหาตัวแทนและได้เล็งไปที่ออเรเลียง ชาเมนีของเรอัลมาดริดให้เป็นเป้าหมายหลักที่มาดีเฟนซ่าเซ็นทรัล ดาริงตันโอชูซุกวูผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 15 ปีของแมนยูไนเต็ดซึ่งถูกขนานนามว่าติโบกูตัวคนใหม่ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดเช่นกันที่มาดีเฟนซ่าเซ็นทรัล เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกระดับความสนใจในตัวของเอลเลียต แอนเดอร์สัน มิดฟิลด์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ปีศาจแดงตกเป็นข่าวเรื่องหามิดฟิลด์ตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าพวกเขาจะเดินหน้าเต็มตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งคาดว่าทีมจะแยกทางกับกาซิเมโร่ที่หมดสัญญา ที่ผ่านมามีรายงานว่าสโมสรอยากได้กาลอส บาเลบาของไบรตันแต่ว่านักเตะถูกตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง100ล้านปอนด์ซึ่งพวกเขาไม่พร้อมจ่าย ล่าสุดสื่อดังแดนผู้ดีระบุว่ายูไนเต็ดล็อกเป้าไปที่แอนเดอร์สันที่โชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้พร้อมก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษของโทมัส ทูเคิลโดยคาดว่าค่าตัวจะถูกกว่าบาเลบาถึงครึ่งหนึ่งแอนเดอร์สันได้รับคำชื่นชมจากทูเคิลอย่างสูงโดยยกย่องเขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกเลย แข้งวัย 23 ปีพูดถึงโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลก 2026 ก่อนหน้านี้ว่ามันยังอีกยาวไกลผมแค่โฟกัสกับมันทุกครั้งที่ผมลงสนามและสวมเสื้อตัวนี้ผมก็ทำได้ดีและสามารถสานต่อมันได้เส้นทางยังอีกยาวไกลแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงผมคงตื่นเต้นมาก มีนักเตะพรสวรรค์มากมายทั่วประเทศและคุณต้องโชว์ฟอร์มให้ได้ในทุกเกม สถิติอะคาเดมี่ 88 ปีของแมนยูไนเต็ดยังรอดพ้นได้แรงหนุนสำคัญ รูเบน อาโมริมยอมรับว่าเขากังวลอย่างมากว่าจะเป็นคนทำให้สถิตินี้สิ้นสุดลง สถิติอันโด่งดังของอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกือบถูกยุติลงจากอาการบาดเจ็บของคอบบี้ไมนูก่อนเบรกทีมชาติ แต่แจ็คเฟรชเชอร์เป็นคนช่วยชีวิตให้รูเบน อาโมริมในเกมกับท็อตแนมฮอสเปอร์ และตอนนี้ดูเหมือนไมนูอาจจะพร้อมลงสนามเมื่อฟุตบอลสโมสรกลับมาเตะอีกครั้ง ไม่นานมานี้ยูไนเต็ดฉลองครบรอบ 88 ปีของการมีนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่อยู่ในรายชื่อทีมชุดใหญ่ทุกแมตช์ แต่สถิตินี้เกือบต้องยุติลงเมื่อไมนูถูกตัดชื่อจากเกมเสมอ 2-2 กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไมนูเป็นหนึ่งในนักเตะอะคาเดมี่เพียง 2 คนที่อยู่ในทีมชุดปัจจุบัน อีกคนคือผู้รักษาประตูมือ 3 ทอมฮีตัน ดังนั้นการขาดหายไปของเขาทำให้อาโมริมเสี่ยงกลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรก นับตั้งแต่ปี 1937 ที่ส่งรายชื่อทีมโดยไม่มีนักเตะอะคาเดมี่เลยแม้แต่คนเดียว เพื่อแก้ปัญหาอาโมริมจึงเรียกแจ็คเฟรชเชอร์มิดฟิลด์วัย 18 ปีลูกชายของดาเรนเฟรชเชอร์ขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกของฤดูกาล แม้เขาจะไม่ได้ลงสนามในเกมพบสเปอร์ แต่ก็ทำให้ทีมยังคงมีนักเตะจากระบบเยาวชนของสโมสรอยู่ในรายชื่อ ล่าสุดซามูเอล ลักเฮิร์ตนักข่าวประจำสโมสรรายงานว่ามีความมั่นใจว่ายูไนเต็ดจะไม่เผชิญสถานการณ์แบบเดิมหลังเบรกทีมชาติ โดยบรรดาผู้บริหารคาดว่าไมนูจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อพรีเมียร์ลีกเริ่มต้นอีกครั้ง ความต้องการย้ายทีมของไมนูถูกสถิติอะคาเดมี่กระทบเต็มๆ แม้ยูไนเต็ดและอาโมริมจะรักษาสถิติอะคาเดมี่ไว้ได้ แต่ความชอบธรรมของสถิติก็ถูกตั้งคำถาม เพราะเฟชเชอร์ไม่ใช่นักเตะทีมชุดใหญ่ และแม้จะทำผลงานดีในอะคาเดมี่แต่ถูกมองว่าถูกเรียกติดทีมเพียงเพื่อรักษาสถิติ ยิ่งไปกว่านั้น เขาเพิ่งถูกดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อ 2 ปีก่อน ทำให้เกิดข้อสงสัยเพิ่มเติม อาโมริมยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าเขาจะทำทุกทางเพื่อไม่ให้เป็นผู้จัดการทีมที่ทำสถิตินี้หลุด และเรื่องนี้อาจกลายเป็นผลเสียต่อไมนูซึ่งกำลังไม่มีความสุขและต้องการย้ายทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคมเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ หลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกและยุโรปแสดงความสนใจที่จะมอบโอกาสให้ไมนู เวสต์แฮมยืนยันว่าพร้อมให้บทบาทสำคัญกับแข้งวัย 20 ปี ตลอดช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล แต่ยูไนเต็ดยังคงไม่ยอมปล่อยตัว หลังจากปล่อยมาคัส แรดฟอร์ดและอาเลนโด กานาโชออกไปในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งก่อนหน้านั้นเพชรเม็ดงามอย่างแฮร์รี่อาร์มาร์และโทบี้คอลลิเยอร์ก็ถูกปล่อยยืมตัว ไมนูจึงกลายเป็นตัวเลือกธรรมชาติคนเดียวของอาโมริมในการรักษาสถิติให้ดำเนินต่อไป ขณะที่ฮีตันแม้จะเป็นเด็กสร้างแต่ก็ไม่ได้มีชื่อในทีมอีกเลยนับตั้งแต่เซเนอร์ลัมเมนยึดตำแหน่งมือหนึ่งไป การปล่อยไมนูออกไปจะทำให้อาโมริมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ลดตัวเลือกบนมานั่งด้วยการดึงฮีตันกลับมา หรือให้เด็กเยาวชนได้รับโอกาสเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น ซึ่งล้วนเป็นทางเลือกที่เขาไม่ต้องการทั้งคู่ 10 นัดต่อไปแมนยูกับวิบากกรรมที่เด็กผีต้องเจอ ขอขอบคุณบทความจากบอบู เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า 1. หลังผ่านพ้น 11 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกที่หนักหน่วงมาก ขอบอกว่าอีก 10 เกมต่อไปของแมนยูไนเต็ดจะไม่เจอกับคู่แข่งระดับบิ๊กซิกเลยแม้แต่ทีมเดียว กว่าจะเจอทีมระดับพญายักษ์อีกครั้งคือกลางเดือนมกราคมปีหน้าที่ต้องเจอแมนซิตี้ในบ้าน และบุกไปเยือนอาร์เซนอล 2. นักเตะกาลทวีปอย่างไบรอัน เอมเบโม อามาเดียโล และนุแซมมาซาอุย จะอดลงเล่นให้แมนเต็ดอย่างน้อย 3 นัดในช่วงปลายเดือนธันวาคม เพราะต้องไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ถ้าแคเมรูน ไอวอรี่โคสต์และโมร็อกโกตกรอบเร็วพวกเขาก็กลับมาเร็ว แต่บอกเลยว่าการขาด 3 คนนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อทีมแน่นอน แถมหากตอนนั้นมีผู้เล่นที่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปอยู่แล้วนะมึง 3. ขนาดซีซั่นนี้ปีศาจแดงไม่ได้เล่นบอลสโมสรยุโรป แต่เด็กผียังหนีไม่พ้นวิบากเวร เหตุเพราะ 10 นัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกของแมนยูไนเต็ดมีถึง 7 นัดที่ต้องลงเล่นในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทย 4. สกายสปอร์ตวิเคราะห์ว่าแมนยูไนเต็ดคือทีมที่มีโปรแกรม 5 นัดข้างหน้า เบากว่าชาวบ้าน นอกจากจะไม่ต้องเจอทีมใหญ่แล้วคู่แข่ง 5 เกมข้างหน้าล้วนเป็นทีมที่ต่ำกว่าอันดับ 8 ทั้งหมด เอเวอร์ตันรายการเหย้าคริสตัลพาเลซรายการเยือน เวสต์แฮมรายการเหย้าวูฟรายการเยือน บอร์นมัธรายการเยือน 5 เกมนี้ขอสัก 11 แต้มถือว่าน่าพอใจ แต่ถ้าได้มากกว่าแล้วก็ 5 ไม่เอาไม่เอา เส้นทางยังอีกยาวไกลเกมรับยังคงรั่วไหล คุณภาพตัวสำรองก็ยังห่างจากตัวจริง อย่าเพิ่งไปคิดไปฝันอะไรมากมายเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเพ้อเจ้อค่อยๆว่ากันไปนัดต่อนัด ว่าแล้วขอทิ้งท้ายด้วยนักเตะตำแหน่งกองหลังของแมนยูไนเต็ดที่ทำแอสซิสต์ได้แล้วในฤดูกาลนี้ แฮร์รี่แม็กควาย ดิโก้ดาโล แพทริกดอกู ไอเดนเฮเวน และลุคชอ สหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสเตรียมยื่นเรื่องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเพื่อขอลดโทษแบนของคริสเตียโนโรนัลโดในกรณีที่เจ้าตัวต้องโดนลงโทษมากกว่า 1 เกม สตาร์วัย 40 ปีโดนไล่ออกจากสนามในเกมที่ทีมไปแพ้ไอร์แลนด์ 0-2 ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในจังหวะที่ไปสอกใส่ดาราโอเช ซึ่งตอนแรกเกลนนีเบิร์กให้ใบเหลือง แต่มีสัญญาณมาจาก VAR ก่อนจะเปลี่ยนคำตัดสินเป็นใบแดงโดยตรง นั่นทำให้โรนัลโดติดโทษแบนทันที1เกมที่ทีมจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เมเนียในเกมสุดท้ายของรอบคัดเลือกในวันอาทิตย์นี้ และอาจพลาดการแข่งขันฟุตบอลโลกปีหน้าเช่นกัน ขึ้นอยู่กับคำตัดสินของคณะกรรมการวินัยของฟีฟ่า ตามกฎระบุเอาไว้ว่าลักษณะของใบแดงของโรนัลโดหมายความว่าเขาอาจพลาดการแข่งขันอย่างน้อย2นัดจากการเล่นผิดกติการ้ายแรง หรืออย่างน้อย3นัดจากพฤติกรรมที่รุนแรง อย่างไรก็ตามทางเรคคอร์ดสื่อของโปรตุเกสระบุว่าเปโดร โปเอนซาประธานสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสกำลังเตรียมยื่นเรื่องต่อฟีฟ่าโดยหวังว่าจะช่วยป้องกันไม่ให้โรนัลโดถูกแบนมากกว่า1นัด รายงานระบุว่าข้อโต้แย้งของโปรตุเกสอ้างอิงจาก 3 ประเด็น ประเด็นแรกคือบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรในดับลิน ซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสเชื่อว่าเกิดจากที่ไฮเมียเฮากริมสันเทรนเนอร์ของไอร์แลนด์กล่าวหาว่าโรนัลโดควบคุมผู้ตัดสินในเกมที่ลิสบอน ประเด็นต่อมาคือทางโปรตุเกสเชื่อว่าโรนัลโดถูกยุยงให้เหวี่ยงศอกและถูกทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่องระหว่างการแข่งขัน และประเด็นที่ 3 ก็คือโปรตุเกสเชื่อว่าไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมาก่อน เนื่องจากเป็นใบแดงแรกที่โรนัลโดได้รับจาก 226 นัดในทีมชาติ คาดว่าทางโรนัลโดต้องรอถึง 3 สัปดาห์กว่าจะทราบระยะเวลาการลงโทษแบน เนื่องจากฟีฟ่ามักจะใช้เวลา 3 สัปดาห์หลังการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เพื่อเปิดเผยผลการลงโทษทางวินัย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ